สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะสำหรับช่วงเล่าเรื่อยเปื่อยเนี่ย คือที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหน้านี้เราทำ Holy Miss Holy Miss เป็นไพ่จากสำรับ Thoth Tarot ใช่ไหมคะ แล้วก็สำรับนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นไพ่ที่หาข้อมูลเยอะมากค่ะ แล้วก็กว่าจะสรุปกว่าจะอะไรเนี่ยเราก็เลยต้องทำเรื่องอื่นที่มันแบบสั้นๆกว่าหาเรื่องราวอะไรเนี่ยมานำเสนอแทรกเข้าไปเพื่อเผื่อเวลาที่จะเรียบเรียงข้อมูลต่างๆนะคะ มันก็เลยทำเล่าเรื่อยเปื่อยสลับสลับไปบ้าง แต่ว่าพอเปลี่ยนมาทำข้อมูลของไพ่สำรับ Occult Tarot เนี่ย คือเรื่องราวของปีศาจอะมันค่อนข้างจะสั้นๆ มันหาข้อมูลได้ไม่ได้เยอะมาก ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยสามารถทำได้เรื่อยๆ แต่ว่าตอนนี้อยากจะพักเบรกสักหน่อยกับเรื่องราวของปีศาจก็เลยมาทำเล่าเรื่อยเปื่อยกันค่ะ โดยเล่าเรื่อยเปื่อยในวันนี้เนี่ยเรากลับมากับเรื่องราวของความเชื่อแปลกๆรอบโลกนะคะ โดยที่มาเริ่มกันกับความเชื่อแรกเลยค่ะ ความเชื่อแรกของวันนี้เนี่ยเป็นความเชื่อของชาวไอริชนะคะ ที่จะให้เจ้าสาวประดับกระดิ่งให้ได้มากที่สุดในชุดแต่งงานค่ะ โดยการที่ทำอย่างนี้เนี่ยเขาเชื่อว่าจะเป็นการขับไล่สิ่งชั่วร้ายที่จะทำลายวันสำคัญไปได้ และก็ในระยะยาวเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยมันจะช่วยสร้างความกลมเกลียวในครอบครัวได้ด้วย อืม แต่ว่าพอแค่คิดภาพเนี่ยว่าเจ้าสาวเนี่ยเป็นกระดิ่งเดินได้นี่ก็ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็เป็นที่น่าจดจำมากเลยนะคะ ซึ่งมีคำอธิบายค่ะว่าบางทีมันอาจจะเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะคะ จากการแต่งงานคือเหมือนว่าพอคนเราแต่งงานกันอยู่ในความสัมพันธ์ไประยะหนึ่งแล้วอ่ะมันก็จะเกิดช่วงเบื่อช่วงที่แบบเหมือนบางทีเขาบอกว่ามันเป็นคำสาปเจ็ดปีอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าคนมักจะเลิกกันหลังจากคบกันหรือว่าแต่งงานกันนะคะ แต่ว่าไอการที่แต่งงานแล้วเจ้าสาวใส่กระดิ่งกรุ้งกริ้งเต็มตัวเนี่ยคือพออยู่ด้วยกันไปอ่ะมันถึงช่วงเบื่อแล้วใช่ไหมคะ แต่พอถ้าเกิดเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวเนี่ยได้ยินเสียงกระดิ่ง ซึ่งสมัยก่อนหรือว่าอาจจะสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ถ้าเหอะไม่ใช่ถ้าเหอะ ถ้าหากเราได้ยินเสียงกระดิ่งปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้เราได้คิดถึงวันที่มีความสุขอะค่ะ คือเป็นวันแต่งงานอะ ดังนั้นแล้วเนี่ย พอคิดถึงวันนั้นวันดีๆ วันที่มีความสุขของสองเราอะไรอย่างเงี้ย ความรักที่มันจืดจางลงไปเนี่ย มันก็อาจจะมีไฟประทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะว่าจะทำให้ความรักของคู่บ่าวสาวที่ตอนนี้เป็นสามีภรรยาเนี่ยกลับมาสวีทหวานแหววอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่ว่าความเชื่อเกี่ยวกับงานแต่งงานเนี่ยมันยังไม่หมดนะคะ อย่างความเชื่อทั่วไปเลยเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินกันบ้างอย่างเรื่องของของสวมใส่ที่เขาบอกว่ามี something old something new something borrow แล้วก็ something blue นะคะ ก็จะมีความหมายเชิงสัญลักษณ์อะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของอดีตที่ผ่านมา something old นะคะ แล้วก็อนาคตที่ดีก็คือ something new และการได้รับการอวยพรหรือว่าโชคดีจากคนที่ยืม ซึ่งการที่ไปยืมของ something borrow เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะยืมจากใครก็ได้นะคะ แต่ว่าเราต้องยืมจากคนที่เขามีความสุขในชีวิตคู่ ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่เราสวมใส่ something borrow ที่ยืมจากคนที่เขามีความสุขในชีวิตคู่เนี่ยก็จะเป็นการอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวค่ะ และก็ของสีฟ้า something blue เนี่ย เป็นความซื่อสัตย์ค่ะ และก็ ยังสื่อถึงความรักด้วยนะคะ แต่ว่าบางทีแล้วเนี่ยเราได้ยินคำว่า blue มันเหมือนเป็นเรื่องของการโศกเศร้าอะไรอย่างเงี้ย คือแม่หมอก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน แต่บางทีมันอาจจะเป็นธรรมชาติของความรักก็ได้นะคะ ที่ว่ามันก็มีทั้งทุกข์และสุขปนๆกันไป อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวค่ะ แต่ว่ายังไม่จบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ ที่เกี่ยวกับงานแต่งงาน ซึ่งความเชื่อนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากและแม่หมอรู้สึกว่ามันแบบคุ้นชินยังไงก็ไม่รู้ มันเป็นความเชื่อของอเมริกาทางตอนใต้ค่ะ ไม่ใช่ละตินอเมริกานะคะ ไม่ใช่แบบบราซิล เวเน เม็กซิโก อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ แต่ว่าเป็นทางใต้ของ ประเทศอเมริกา ซึ่งความเชื่อนี้เนี่ยบอกว่า ก่อนที่จะถึงงานแต่งงานนะคะ ก่อนวันนั้นเนี่ยเราจะต้องฝังเบอร์เบิลไว้ใต้ดินค่ะ ซึ่งการกระทำอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้ฝนไม่ตกในวันงานค่ะ คือเหมือนแม่หมอฟังแล้วอะนึกถึงอะไรรู้ไหม นึกถึงปักตะไคร้ของเราค่ะ ที่วันที่มีงานสำคัญอะไรต่างๆเนี่ยให้ผู้หญิงบริสุทธิ์เนาะไปปักตะไคร้กับหัวลง เออ แล้วฝนจะไม่ตก คือมันก็มีความเชื่อแบบนี้ในทางอเมริกาเช่นเดียวกัน ซึ่งเขาบอกว่าการที่ฝังเบอร์เบิลไว้อย่างเงี้ยเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะทางใต้ของอเมริกามันมีรัฐ เคนตักกี้หรือเปล่าคะที่เขาผลิตเบอร์เบิลซึ่งพอเราฝังไว้เนี่ยนอกจากที่ว่าจะช่วยให้ทำให้ฝนไม่ตกในวันงานแล้วเนี่ยคือหลังจากจบงานนะคะจบงานเฉลิมฉลองเนี่ย หรือว่าหลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมดีกว่าพิธีกรรมแต่งงานเราสามารถจะขุดเอาเบอร์เบิลมาฉลองกันต่อได้ด้วยค่ะซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่แท้จริงนะคะแบบเหมือน save it for rainy day คือเหล้าหมดก็เอ้ยเรามีเบอร์เบิลที่ฝังไว้อยู่นี่นามาฉลองกันต่อได้ เราก็พูดถึงความเชื่อเกี่ยวกับงานแต่งงานกันไปเล็กน้อยแล้วกันนะคะคือมาเปลี่ยนเป็นความเชื่อเกี่ยวกับอะไรที่อยู่ในบ้านกันดีกว่าการใช้ชีวิตในบ้านในครอบครัวเนี่ยความเชื่อนี้เนี่ยจริงๆตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยแม่หมอได้ยินเหมือนกันความเชื่อเขาบอกว่าห้ามร้องเพลงที่โต๊ะกินข้าวค่ะ หรือว่าแบบบางทีห้ามร้องเพลงระหว่างทานข้าว เพราะจะได้สามีแก่ อันนี้เป็นความเชื่อที่แม่หมอได้ยินมานะคะ แต่ว่าในทางเนเธอร์แลนด์เนี่ยบอกว่าการที่เราร้องเพลงที่โต๊ะกินข้าวหรือว่าร้องเพลงระหว่างทานข้าวเนี่ยเป็นการร้องเพลงสรรเสริญปีศาจค่ะ และก็เหมือนกับว่าเมื่อเราร้องเพลงแล้วเนี่ยอาหารบนโต๊ะที่เรากำลังจะกินหรือกำลังกินอยู่เนี่ยมันเป็นอาหารที่เอาไว้ใช้ถวายแด่ปีศาจค่ะ ซึ่งพอดูแล้วอะเอาจริงๆมันอาจจะคล้ายๆกันกับสิ่งที่แม่หมอได้ยินมาก็ได้นะคะ คือเหมือนมันเป็นกุศโลบายอะค่ะว่าให้เวลาที่เราทานอาหารเนี่ยเราทานอาหารอย่างเรียบร้อย บางทีแล้วการร้องเพลงระหว่างทานข้าว มันก็อาจจะทำให้แบบกินอาหารแล้วติดคอเองก็ได้ อาจจะรบกวนคนอื่นก็ได้ คือถ้าร้องไม่ดีเนี่ยมันก็อาจจะรบกวนแบบเหมือน อื้อหือบรรยากาศในการทานข้าวเสียไป แต่ว่าถ้าร้องดีร้องเก่งเต้นกระจายกันเนี่ย โอ้บางทีชนโต๊ะของต่างๆอาหารบนโต๊ะหกเลอะเทอะมีข้าวของแตกกระจายได้เลยนะคะ ถ้าเกิดแบบเป็นสายแดนอะไรอย่างเงี้ย แถมบางทีแล้วเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารด้วยหรือเปล่า เพราะว่าบางทีแล้วอะถ้าเกิดเราเหมือนเอาอากาศเข้าไปในระหว่างกินข้าวอะมันจะเกิดการท้องอืดหรือว่าแบบเกิดลมในกระเพาะอาหารเกิดแก๊สในกระเพาะอาหารได้นะคะ จริงๆอะถ้าเกิดแม่หมอมาอ่านตอนเนี้ยคือแม่หมอรู้สึกว่าการที่เกิดแก๊สในกระเพาะอาหารเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการเอาลมเข้าไปกลืนลมอะไรเลย มันเกี่ยวกับเรื่องกรดของกระเพาะอาหารมากกว่า แต่อันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายที่เขาก็เชื่อกันมาอีกทีหนึ่งเหมือนกัน แต่ที่แม่หมอรู้ๆนะคะ ก็คือถ้าเกิดเราออกกำลังกายอาจจะเต้นก็ได้ร้องเพลงเต้นหลังอาหารเนี่ย คือจะมีอาการจุกค่ะดังนั้นแล้วเนี่ยแทนที่เราจะร้องเองนะคะ บางทีเราไปร้านอาหารแบบพวก Pub and Restaurant เนี่ยเขามีคนร้องให้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องร้องเอง แต่ว่าบางทีแล้วบางคนอาจจะร้องคลอไป ก็เกิดขึ้นได้นะคะ ก็ระวังไว้ค่ะ มันก็เป็นความเชื่อนะคะ อาจจะไม่ต้องเชื่อก็ได้ มาดูความเชื่อถัดไปดีกว่าค่ะความเชื่อต่อมาเนี่ยเป็นความเชื่อที่แบบเข้ากับเทศกาลสงกรานต์ของบ้านเรามากเลยนะคะ แม้ว่าตอนที่เราลงคลิปนี้เนี่ยหรือว่าอัดคลิปเองก็ตามเนี่ยจะเลยช่วงนี้มานานแล้ว แต่ว่าความเชื่อนี้ก็ ค่อนข้างน่าสนใจคือพออ่านปุ๊บเนี่ยเรานึกถึงเรื่องของสงกรานต์มาเลยค่ะ ความเชื่อเป็นความเชื่อของทางเซอร์เบียนะคะ เกี่ยวกับการทำน้ำหก หรือว่ารดน้ำด้านหลังของคนที่คุณรักและห่วงใยค่ะ แต่ว่าการกระทำเช่นนี้เนี่ยมันไม่ใช่การรดน้ำดำหัวนะคะ แต่เขาบอกว่ามันเป็นการที่จะนำพาโชคดีมาให้แก่คนผู้นั้นค่ะ เหมือนถ้าคนนั้นเนี่ยกำลังจะเดินทางหรือว่าจะไปสัมภาษณ์งานไปสอบไปทำเรื่องอะไรใหญ่ๆนะคะ การกระทำเช่นนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการอวยพรให้รอดจากทุกสิ่งทุกอย่างลื่นไหลได้อย่างสายน้ำคือเหมือนปรับเปลี่ยนสภาพคือเหมือนปรับตัวเองให้เข้าได้กับทุกสถานการณ์นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าปริมาณมากน้อยเนี่ยจะเกี่ยวกับโชคดีมากโชคดีน้อยหรือเปล่านะคะ ซึ่งโอเคแหละ การรดน้ำข้างหลังเนี่ยมันก็ ดีกว่าการรดน้ำใส่หน้าอยู่แล้วนะคะ ถ้าราดน้ำใส่หน้าเนี่ยมันหยาบคายนะคะ ไม่ดีไม่เอาไม่ควรทำค่ะ ซึ่งแม่หมอก็ไปพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับที่มาที่ไปของความเชื่อนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีคำอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์อะไรเท่าไหร่นัก ดังนั้นแล้วเนี่ยบางทีแม่หมอคิดว่า บางคนที่เขากำลังจะไปทำอะไรใหญ่ๆอยู่ อย่างจะไปสอบจะไปสัมภาษณ์งานอาจจะมีความรู้สึกประหม่าตกใจตื่นเต้นอะไรเงี้ย การราดน้ำมันก็อาจจะเหมือนเป็นการดึงสติเข้ามา แบบเหมือนกลายเป็นว่าแทนที่จะตื่นเต้นกับเรื่องที่กำลังจะเจอเนี่ย มาตื่นเต้นกับตอนนี้ดีกว่าว่าจะต้องเปลี่ยนชุดหรือเปล่านะคะ ก็อาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้ค่ะ เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาฟังความเชื่อถัดไปดีกว่าค่ะ ความเชื่อนี้เนี่ยตอนแรกสุดเลยนะคะ แม่หมออ่านแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ค่ะ แต่ก็พอคิดไปคิดมามันก็พอเข้าใจได้นะคะ ความเชื่อนี้เนี่ยมันเป็นความเชื่อของรัสเซียค่ะ วันนี้เอาความเชื่อทางแถบนี้มานะคะ คือความเชื่อนี้เนี่ยบอกว่าหลังจากที่ดื่มเบียร์เสร็จแล้วเนี่ย คืออันนี้เขาหมายถึงดื่มเบียร์จากขวดนะคะ ให้วางขวดเปล่าไว้บนพื้นจะเป็นการนำพาโชคดีค่ะ ในเว็บแรกเนี่ยแม่หมอคิดเลยว่า ดื่มเบียร์หมดขวด วางไว้บนพื้น สมมติว่าถ้าดื่มเบียร์ข้างนอกอะวางไว้ข้างทางมันเกะกะมันอันตรายเดี๋ยวใครมาเตะเข้าอะไรงี้หรือเปล่า แต่ว่าพอคิดในอีกแง่หนึ่งนะคะ ว่าถ้าเกิดเราดื่มที่บ้านล่ะ แล้ว เราดื่มเสร็จวางขวดเปล่าไว้บนโต๊ะ วางไว้เริ่มเยอะปุ๊บเริ่มเมาด้วย ไม่ใช่ว่าแค่ขวดเบียร์เริ่มเยอะนะคะ เราก็เริ่มเมาเริ่มขาดสติ เริ่มพยุงตัวเองไม่ได้ อาจจะมีการล้ม อาจจะมีการเซชนโต๊ะ เดี๋ยวขวดเบียร์ตกแตก แต่ว่าณขณะที่เราเมาเนี่ย เราอาจจะแบบเหมือนไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน อาจจะเกิดอันตรายต่อเรา อาจจะเกิดอันตรายต่อคนอื่น แล้วก็จะต้องมาทำความสะอาดกัน ก็เป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมาได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าบางทีเราวางขวดเบียร์ไว้บนพื้นเนี่ยอะ อย่างน้อยอะ เราเตะล้มอะไรงี้ก็จริงอะแต่เบียร์มันก็ แตกได้ยากกว่าถ้าเกิดขวดมันอยู่บนโต๊ะนะคะ แต่ว่าแต่ว่ามีการที่เขาบอกว่า มันมีเหตุผลของเรื่องนี้ ซึ่งแม่หมอชอบมากกว่าเรื่องเหตุผลของการเกิดอันตรายนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยมันเป็นสมัยสงคราม คือก็มีการรบใช่ไหมคะ แล้วก็รัสเซียเนี่ย ประเทศรัสเซียทหารจากประเทศรัสเซียก็ต้องไปช่วยร่วมรบในประเทศอื่นด้วย ซึ่งณตอนนั้นเองทหารรัสเซียก็ได้ไปร่วมรบกับทางฝรั่งเศส และเวลาที่เข้าไปใช่ไหมคะเขาก็ได้ไปนั่งดื่มที่บาร์กัน คือพอไปดื่มที่ผับที่บาร์เนี่ย สมัยนั้นอะเวลาเขาคิดเงินอะเขาก็มาคิดเงินทีหลังสุดใช่ไหมคะ เราก็สั่งไปเรื่อยๆอะมาแล้วก็ อ่าเบียร์มีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็คิดเงินตามนั้น แต่ว่าเขาบอกว่า เด็กเสิร์ฟที่ฝรั่งเศสเนี่ย เขาจะนับแค่เบียร์ขวดที่ตั้งอยู่บนโต๊ะเท่านั้น มันอาจจะยุ่งมากแล้วเขาก็แบบไม่ได้สนใจไม่ได้แบบมีเก็บ record ไว้นะคะ ดังนั้นแล้วอ่ะเขานับแค่ขวดที่อยู่บนโต๊ะ ไม่ได้นับรวมถึงขวดที่อยู่ใต้โต๊ะ ทหารรัสเซียก็เลยเอาจุดนี้เนี่ยมาใช้ก็คือว่าเวลาดื่มเสร็จเนี่ยก็ใส่ใต้โต๊ะ วางไว้ใต้โต๊ะ วางไว้ใต้โต๊ะ เด็กเสิร์ฟก็จะไม่เห็นก็จะไม่คิดเงินในส่วนนั้น ก็จะคิดแค่ส่วนที่อยู่บนโต๊ะบางทีแล้วกินไปประมาณแบบ ยี่สิบ ขวดเนี้ยจ่ายแค่ สี่ ขวด ก็ประหยัดเงินดีค่ะ และมาต่อกับความเชื่อถัดไปเลยนะคะ ความเชื่อถัดไปเนี่ยเป็นความเชื่อที่ว่า อย่าวางกระเป๋าเงินหรือกระเป๋าถือไว้บนพื้น ซึ่งความเชื่อนี้เนี่ยเป็นความเชื่อที่อยู่ในหลายประเทศนะคะ แล้วก็แต่ละประเทศที่เราเจอมาว่ามีความเชื่อนี้เนี่ยอยู่กันคนละมุมโลกเลย ทั้งก็มีบอกว่าเป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยของชาวจีนนะคะ ว่าแบบการวางของบนพื้นมันไม่ดีพื้นมันเป็นที่สกปรกมันเป็นแบบเหมือน อ่าพลังงานลบพลังงานที่อะไรก็ตามแต่ของเขาไป แถมเรื่องนี้ก็ยังเป็นความเชื่อของชาวบราซิลด้วย และก็ความเชื่อของคนในประเทศตุรกีด้วยเช่นกัน จริงๆแล้วการวางกระเป๋าโดยเฉพาะกระเป๋าสตางค์บนพื้นเนี่ย ทุกความเชื่อเขาบอกเลยว่า จะทำให้ยากจนค่ะ ซึ่ง มันไม่ได้มีที่มาที่ไปชัดเจนนะคะ มันอาจจะแบบเชื่อมโยงกับความเชื่ออื่นๆต่อไป แต่จริงๆสำหรับเราเป็นคนไทยเนี่ย คือเราก็รู้สึกเหมือนกันว่าพื้นมันเป็นที่ต่ำหรือว่าเป็นที่สกปรกนะคะ การวางกระเป๋าเงินบนพื้นเนี่ยมันก็ อาจจะไม่เชิงเป็นความเชื่อว่าจะทำให้เรายากจน แต่ว่ามันก็ขัดกับความรู้สึกเช่นเดียวกัน ไม่รู้ว่าคนอื่นรู้สึกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าแม่หมออาจจะรู้สึกว่ามันขัดขัดยังไงก็ไม่รู้ เพราะว่ามันสกปรกใช่ไหมคะ ซึ่ง พอพิจารณาดูดีๆแล้วเนี่ย บางทีแล้วเนี่ยการวางกระเป๋า การวางอะไรอะมันมีช่องเนาะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่า มันอาจจะมีสัตว์อะไรที่เข้าไปในกระเป๋านั้นก็ได้ และ บางทีเป็นแมลงสาบเงี้ย เป็นแมงมุมมีพิษอะไรหรือเปล่า แล้วพอเราจะใช้งานอะสมัยก่อน ลองคิดถึงสมัยก่อนนะคะ กระเป๋าเงินหรือว่ากระเป๋าถือเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นแค่ถุงใส่เงินก็ได้ มันอาจจะไม่ใช่เป็นกระเป๋าแบบแบนๆแบบนี้ที่แบบสัตว์ค่อนข้างเข้าไปยากอะ แต่ว่าถ้ามันเป็นถุงเนี่ย สัตว์เข้าไป และตอนนั้นเราต้องออกไปซื้อของ เราล้วงเงินเข้าไป แล้วมีแมงมุมแบบมากัดมาต่อยมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเหมือนเกิดการบาดเจ็บได้ ล้มป่วยได้นะคะ ยิ่งถ้าเราแพ้พิษต่างๆเนี่ย เออ ก็อาจจะแบบใช้เวลานานในการรักษาค่ะ แถมไม่พอนะคะ คือการวางไว้บนพื้นเนี่ย มันเป็นไปได้ว่าบางทีแล้วเราก็แบบไม่ได้สนใจเนาะ มันอยู่บนพื้นไง มันทำให้ อาจจะมีคนที่ไม่ประสงค์ดีมาขโมยของในนั้น หรือขโมยไปทั้งกระเป๋าก็ได้เลยนะคะ ซึ่งเราก็อาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ กว่าจะรู้ตัวอีกทีนึงก็คือแบบ อ้าว หายไปแล้ว หรือว่าเราลืมไว้ที่บ้านนะ หรือบางทีเราอาจจะลืมเองก็ได้ เพราะวางไว้บนพื้น แล้วก็แบบออกไปที่อื่น แล้วก็ลืมไว้อย่างนั้น ทำให้ว่ามันเกิดเป็นการ สูญหายของสิ่งของต่างๆ และรวมถึงเงินได้ด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ พอพูดถึงเรื่องวางของไว้บนพื้น วางพอวางของไว้ใต้โต๊ะ แล้วลืมของเนี่ย แม่หมอเพิ่งเจอประสบการณ์สดๆร้อนๆเลยค่ะ จากลูกค้าแม่หมอเลย ก็คือแบบ เหมือนมันเป็นถุงอะ แล้วมันไม่ใช่ ถุงเงินนะคะ มันเป็นถุงใส่ของแหละ แต่ว่าของน่าจะสำคัญกับสำหรับเขา คือมันก็ยุ่งๆเนาะ แม่หมอก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่ก็เห็นแหละว่าตอนแรกเนี่ย เหมือนมีลูกค้านั่งอยู่ แล้วก็มีถุงอยู่ตรงนั้น เราก็ไม่ได้อะไร สักพักลูกค้าไปเข้าห้องน้ำ เราก็เดินผ่าน เราก็ เออ เขาคงไปเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวกลับมา ก็ถุงก็ยังตั้งอยู่ตรงนั้น ก็คือเหมือนเขาจองโต๊ะไว้หรือเปล่า แต่เขาไม่ได้วางไว้บนเก้าอี้บนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก็คิดว่าเขาจะกลับมา ปรากฏว่าหายไปสองชั่วโมงค่ะ คือเราก็เก็บถุงนั้นอะไว้ข้างหลังเนาะ เพราะว่ากลัวคนอื่นจะมาหยิบไป สองชั่วโมงผ่านไปค่ะ กลับมาคุณป้า คุณป้าแก่ๆหน่อยเขามาเอาคืนไป เขาก็แบบโอ้ยเนี่ยแบบเหมือนมีรูปในสมัยก่อน คือวันนี้เขารวมตัวกันเหมือนรวมกลุ่ม คล้ายๆกับว่า รียูเนียน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะมีรูปสมัยเก่าอะเอามาโชว์ให้ดู เราก็โอเค เสร็จแล้ว เอาไปวางไว้บนเก้าอี้ คุณป้ามาทานข้าวต่อ ไปวางไว้บนเก้าอี้ วางไว้แล้วก็ลืมอีกละ เราก็แบบ อืม คุณป้า ทำไมคุณป้าลืมแล้วลืมอีกขนาดนี้ แต่ว่าอันนี้เขารู้ตัวเร็วนะคะ เขาก็รีบกลับมาอะไรเงี้ย มีคุณลุงมาแบบเหมือนเออมาเก็บของให้ โอเค แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่แบบบางทีเราวางของแล้วลืมอะไรอย่างเงี้ย มันเกิดขึ้นได้นะคะ ยิ่งวางบนพื้นเนี่ยก็ต้องระวังค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดถึงเรื่องการลืมของอะไรอย่างนี้แล้ว มาดูความเชื่อสุดท้ายของวันนี้ดีกว่าค่ะ ความเชื่อนี้เนี่ยอาจจะฟังดูประหลาดประหลาดนะคะ ความเชื่อเป็นความเชื่อของชาวลัตเวีย และก็แถบรัสเซียนะคะ ที่ว่าหากเราลืมของไว้ที่บ้านแล้วกลับไปเอาจะโชคร้ายค่ะ โอ้โห แม่หมอเนี่ยคิดเลยว่ามันจะโชคร้ายได้ยังไง ก็คือบางทีแล้วเราลืมของอ่ะ เราลืมมือถือ เราลืมกุญแจ เราลืมกระเป๋าตังค์อ่ะ มันโชคร้ายกว่านะ ถ้าเราออกไปโดยที่ไม่มีของพวกนี้ แต่อีกมุมนึงอะค่ะ คือไอ การที่ลืมของแล้วกลับไปเอาของเนี่ย แม่หมอก็นึกถึงพวกหนัง ทั้งหนังไทย ทั้งหนังต่างประเทศเลยนะคะ ละครต่างๆเนี่ย ที่ว่า เอ้ย เราออกไปใช่ไหม แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าลืมของกลับบ้านมาเอา ปุ๊บ เข้าไปในห้องนอน ปะเลย เจอแบบคนรักของเราอยู่กับอีกคนนึงบนเตียงเงี้ย คือมันเป็นช็อตแบบนี้ที่มันมีขึ้นมาบ่อยๆ เห็นในหลายเรื่อง แต่คือจริงๆก็จำเรื่องไม่ได้หรอกนะคะ ว่าเรื่องอะไรบ้าง แต่ว่าเขาก็ชอบใช้มุกนี้ในละครไทย ซึ่งอันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องโชคร้ายหรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะเป็นโชคดีมากกว่าค่ะ เพราะอย่างน้อยเราก็ได้รู้ความจริงจับได้คาหนังคาเขาคราวนี้แบบหนีไปไหนไม่รอดเลย ก็ถ้าตามความคิดส่วนตัวของแม่หมอเนี่ย ถ้าเป็นในเคสนี้นะคะ แม้ว่าความสัมพันธ์อาจจะจบเนี่ย แต่อย่างน้อยเราก็ไม่ถูกสวมเขาอีกต่อไปค่ะ เพราะว่ามันคาตาขนาดนี้ แต่กลับเข้าเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อของเราดีกว่าค่ะ ความเชื่อนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราลืมของที่มันจำเป็นจริงๆเนี่ย เขาก็มีอนุโลมให้นะคะ ว่า สมมติว่าถ้าเราลืมกุญแจลืมมือถือลืมกระเป๋าเงินอย่างที่บอกไปเนี่ย กลับไปเอาได้ค่ะ แต่ว่าก่อนออกจากบ้านอีกรอบหนึ่ง เขาให้เราส่องกระจกดูตัวเองให้เรียบร้อยอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะออกไปถือว่าเป็นการล้างซวยเจ้ากันไปค่ะ ซึ่งแม้ว่ามันไม่มีการอธิบายอย่างชัดเจนว่าทำไมจะต้องทำอย่างนี้ ทำไมออกไปแล้วจะซวยเนี่ยนะคะ เอ้ย ทำไมกลับมาเอาของที่ลืมไปแล้วจะซวยเนี่ย แต่ว่าบางทีแล้วมันอาจจะเป็นสิ่งที่เตือนให้เราระวังตัว ว่าเราจะไม่ลืมอะไรอีกหรือเปล่าคะ เพราะว่าแบบเราจะออกไปแล้วเนาะ ส่องกระจกซะหน่อยดูว่า เอ้ย ของคราวนี้เราเอาครบบางทีแล้วมันเกิดขึ้นได้ว่าเราลืมของอย่างหนึ่ง พอกลับบ้านไป อ่ะ เราวางกระเป๋าไว้อีกที่หนึ่ง เอาของของนั้นออกไปลืมกระเป๋าอีก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะกลายเป็นว่าความเชื่อนี้เนี่ยมันเป็นการเตือนให้ระวังนะคะ การที่ไม่ลืมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าการกลับมาเนี่ยมันเสียเวลาใช่ไหมคะ บางทีเรามีนัดเรามีจะต้องทำอะไรบาง บางครั้งอาจจะเร่งด่วนด้วยด้วยซ้ำ แล้วก็ยิ่งการกลับมาเนี่ย โอ้โห กลายเป็นว่าเลทไปเสียเครดิตอีก ก็คือไม่ลืมดีที่สุดนะคะ รอบคอบดีที่สุด เพราะฉะนั้นความเชื่อนี้น่าจะเป็นความเชื่อที่ช่วยเตือนสติค่ะ ซึ่งพอเราพูดถึงความเชื่อนี้เนี่ยทำให้แม่หมอคิดถึงเรื่องนึงที่เกิดขึ้นกับแม่หมอได้ค่ะ คืออันเนี้ยแม่หมอไม่ได้ลืมของไว้ที่บ้านนะคะ แต่ประเด็นคือทำงานที่ทำงาน แล้วก็ที่นั่นเนี่ยเราจะมีกุญแจที่เป็นกุญแจกลางใช้ร่วมกัน แต่ก็ทิ้งไว้ที่ที่ทำงานนะคะ เพราะว่าแบบเหมือนทุกคนเนี่ยก็จะต้องใช้กุญแจนี้ แล้ววันนั้นเนี่ยแม่หมอทำเย็น ก็คือเลิกงานช้า แต่ว่าก็ยังมี manager อยู่นะคะ แม่หมอก็ใช้กุญแจนั้นใช่ปะ แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยไม่ได้รู้ตัวเลิกงานก็ดึกแล้วเนาะ เราก็แบบกลับบ้านไปโดยที่กุญแจนั้นอะอยู่ในกระเป๋าเรา เราลืมวางไว้ที่เดิม พอกลับถึงบ้านปุ๊บ อ่ะ วางของเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย นึกขึ้นมาได้ ไม่ใช่นึกขึ้นมาได้ จับไปเจอว่า เฮ้ย เรากุญแจกลับบ้านอ่ะ โอ้โห คือแบบอย่างเซ็งเลย เพราะว่าอีกวันนึงเราไม่ได้ทำ แต่ว่าคนอื่นทำตอนเช้าไง เราขนาดตอนเย็นเราก็ไม่ได้ทำงานด้วย ก็เลยต้องแบบต้องเอากลับไปอ่ะ เพราะมันจำเป็นสำหรับเขา เขาต้องใช้กันทุกคน ก็กลับไปค่ะ แต่ว่าคราวเนี้ยเราวางกระเป๋าวางของแล้วอ่ะ เราก็ถือว่า เอ้ย มันออกไปอาจจะไม่ได้นานมาก แล้วก็ไปแค่แบบไปที่ทำงาน แล้วก็กลับบ้านเลย เราก็เลยคิดว่า โอเค เราไม่ต้องเอากระเป๋าถือ ไม่ต้องเอาอะไรไป เอาแค่กุญแจ กุญแจบ้าน แล้วก็มือถืออะไรอย่างเงี้ย ออกไปแค่นั้นก็พอละ ก็ออกไปค่ะ ออกไปปุ๊บ คือ กลัว กลัวว่าจะเข้าไม่ได้ เพราะว่าถึงแม้ว่า manager จะยังอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะกลับเมื่อไหร่ แถมบางทีเขาจะอยู่ในห้องของเขา เขาก็จะไม่เห็นเนาะว่าเรามา แล้วก็บางทีแล้วมีพี่ security ซึ่งพอออฟฟิศมันปิด พอที่ทำงานมันปิด เขาก็จะแบบเหมือนไปพักเบรก เราก็เลยแบบพยายามรีบกลับไป โอเค ไปถึงปุ๊บ โชคดี โชคดีพี่ Security กำลังจะเหมือนกำลังจะไปเบรกพอดีแต่ก็ยังอยู่ เราก็เลยแบบดึงกุญแจออกมาเลย คือแบบถือไว้ในมือเลยว่าจะเอาไปคืน จะต้องคืนกุญแจ ขอให้เขาเปิดมา เรามีแค่นี้แหละ คืนกุญแจ ก็โอเค เข้าไปคืนกุญแจเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็กลับบ้านค่ะ เพราะว่ามันก็ดึกมากแล้ว ตอนนั้นก็แบบดึกมากจริงๆ คือง่วงด้วย เพราะว่าทำงานมาทั้งวัน แล้วก็ต้องกลับไปกลับมาอย่างนี้อีกเนาะ กลับถึงบ้านปุ๊บ อยู่หน้าบ้าน ไม่มีกุญแจเข้าบ้าน <laughs> ทำกุญแจหาย แล้วแบบโอ๊ย อะไรมันจะซ้ำซ้อนขนาดนี้นะ คือเหมือนกับว่าเราตอนแรกเอากุญแจโน้นกลับมาคราวนี้ออกไปกุญแจหาย แล้วมันจะไปหายจากที่ไหนได้ คือณตอนนั้นเนี่ย โอเค มันกังวลก็กังวล แต่เราก็รู้ว่าเรามีกุญแจสำรองอยู่ที่ซ่อนไว้ตรงไหน เราก็โอเคเข้าบ้านก่อน อย่างน้อยเข้าบ้านก่อน เอากุญแจสำรองมาใช้ไปก่อน กลับไปก็เครียดค่ะ เพราะว่าอีกวันนึงเนี่ยต้องมีธุระทำอะไรตั้งแต่เช้า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ลิสต์เลยว่า เอ๊ะ เราจะเอากุญแจไปตกที่ไหนได้บ้างนะ คือคิดเรื่องของระหว่างทาง คิดเรื่องของรถที่เรานั่งไป นั่งรถไฟไปเนาะ เราก็แบบเหมือนบางทีตกที่สถานีรถไฟหรือเปล่านะ หรือว่า เอ๊ะ หรือว่ามันติดไปกับกุญแจที่เราเอาไปคืน manager ก็เลยส่ง message ไปถาม manager ว่าแบบมีกุญแจติดไปบ้างไหม manager ก็ส่งตอบกลับไปว่าไม่มีนะ มีแต่กุญแจที่ของที่ทำงาน เราก็โอ้โห แล้วมันจะไปหายที่ไหนได้ แต่ก็แบบโอเค พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า เราก็เอาไว้พรุ่งนี้เราตื่นเช้ากว่าเดิมหน่อยนึง แล้วไปดูที่สถานีรถไฟ ดูเผื่อว่ามีใครเก็บกุญแจได้ พนักงานเขาเก็บกุญแจได้หรือเปล่า เราไปถามเขา ถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ย เราบอกไปแจ้งไป และถ้าเขาเก็บได้ไม่ว่าจะเป็นบนรถไฟ ไม่ว่าจะเป็นสถานีไหนเนี่ย เดี๋ยวเขาอาจจะสื่อสารกันแล้วเขาคืนมาได้ ก็ อ่ะ เราคิดว่าวางใจไว้อย่างนั้น ก็หลับไปตื่นมาตอนเช้า โอ้ ถือว่าเป็นโชคดีมากเลยนะคะ เพราะว่าคือเหมือนตอนที่เราออกไปเนี่ย พี่ Security เขาแบบเห็นว่ามีกุญแจตกอยู่ ที่ข้างหน้าที่ทำงานเลยหน้าประตูเลย เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ากลับไปเราแบบเรารีบๆเราแพนิคมากเนาะเราจะแบบคืนกุญแจคืนกุญแจ แล้วก็เราดึงกุญแจออกมาจากกระเป๋า แล้วกุญแจมันติดออกมาแล้วร่วง แต่ว่าตอนนั้นอะไม่รู้ตัว เพราะว่าเราแพนิคไงเออ แล้วพี่เขาเห็นว่าโอเค ตอนจะล็อก ล็อกประตูเนี่ย เห็นกุญแจตกอยู่บนพื้นเขาก็เลยเก็บไว้ให้ แล้ว manager ก็บอกว่า ก็ส่งมาให้ตอนเช้าอะว่าแบบอันนี้ใช่หรือเปล่า เพราะว่าแบบเหมือนพี่ security เจอ ก็โอ้โหโล่งใจไปค่ะ อันนี้ก็ถือว่าแบบรอดไปนะคะ ก็คือตอนที่ไปทำงานครั้งถัดไปเราก็เอากุญแจคืน แล้วก็เอากุญแจสำรองที่เรามีเนี่ยเอาไปซ่อนไว้เหมือนเดิม เออ แต่ว่าอันนี้อันนี้เป็นถือว่าฟังเป็นบทเรียนละกันค่ะ ว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้นะคะ มันเป็นเรื่องที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอก แต่ว่า บางครั้งมันก็ช่วยไม่ได้จริงๆ แล้วก็ไอ้เรื่องของความไม่รอบคอบ ความไม่รอบคอบ ความประมาท ความแบบรีบร้อนเนี่ย มันจะทำให้เกิดเรื่องราวใหญ่โตได้ค่ะ สำหรับเรื่องนี้ของแม่หมอนะคะ แม่หมออาจจะโชคดี แต่ว่าสำหรับคนอื่นเนี่ย บางทีแล้วอาจจะไม่ได้โชคดีอย่างแม่หมอก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นบทเรียนให้กับทุกคนนะคะ และก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับเล่าเรื่อยเปื่อยของเราในวันนี้นะคะ เป็นการกลับมาของเล่าเรื่อยเปื่อยที่เราไม่ได้ทำมานานค่ะ อย่างไรก็ตามก็ติดตามชม Holy Miss กันต่อไปนะคะ และวันนี้แม่หมอก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ